สวัสดีครับ ผมช่องไอป่า 1994 นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นยาสมุนไพรเนาะ เป็นผ้าเปียกสมุนไพรนะครับ แก้ลดพวกการป่วยนะครับของเด็กเนาะ ราคา 200 กว่าบาท เดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาก็แบบนี้เนาะ ผ้าเปียกผสมสมุนไพรแผ่นใหญ่เช็ดได้ทั้งตัวเนี่ยครับ คือขนาด 4 ซอง มีส่วนผสมของมะนาว ไพล ใบยะนาง เปปเปอร์มินต์นะครับ สำหรับเด็กนะครับ เด็กเล็กและเด็กโต ในนี้มีอยู่สี่ผืน โอเค เดี๋ยวนี่ วิธีใช้ก็เขามีก็อธิบายให้เรียบร้อยนะครับ ดูข้างในกัน ก็สำหรับพ่อแม่มือใหม่ป้ายแดงนะครับ เรามาเลยให้ดูกันเนาะ นะครับ ข้างในกล่องนะครับ มีอยู่สี่อันนี้เนาะ ก็ราคา 200 กว่าบาทนะครับ ไม่แพงนะ นี่นะครับ สี่แผ่น ก็เดี๋ยววิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูคลิปหน้านะครับ นี่ให้ดูตัวสินค้าก่อนนี่นะครับ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อครับ ดูที่ผลิตภัณฑ์ซ้ายมือได้นะครับ มันจะขึ้นไว้ให้เนาะ แล้วก็ใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านมากนะครับ ที่มาให้เราได้รับชมกัน ก็ต้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ